สวัสดีครับทุกท่านครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดปางไฮนะครับ ดอยสะเก็ดนะครับ ตำบลเทพเสด็จนะครับผม จำไม่ผิดวันนี้พามาเที่ยวชมสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับ ซึ่งถือว่าพวกเราเนี่ย ได้เป็นกลุ่มคนที่มาท่องเที่ยวเป็นชุดแรกๆนะครับ เพราะว่า สถานที่นี้ก็ ทางขึ้นมาก็ลาดชันนะครับ และรวมไปถึง ก็เรียกว่ายังไม่ได้เป็นที่รู้จักกันมากมายนัก แต่ก็ มาแล้วก็มาถ่ายทำ นะครับเรื่องราวให้ทุกคนได้เห็น ความสวยงามนะครับ แล้วก็ ความสงบ ร่มเย็นนะครับ ฝีมือก็เป็นจิตรกรในพื้นที่และรวมไปถึง ผู้มีฝีมือในการบรรจงการสร้างนะครับ วันนี้ถือว่า นี่ พี่วัฒนา ก็มาแล้วนะครับ นำทีมโดยคุณตุ๋มนำพลครับ นี่เห็นไหมครับ เราทั้งไลฟ์สดแล้วก็บันทึกเรื่องราว เข้าสู่ ใน ดี จี ไอ Osmo นะครับ พาเข้าไปชมสักนิดนึงนะครับ เพื่อท่านที่ ไม่มีโอกาสได้มาเที่ยว ก็จะได้มา นมัสการทางอากาศพร้อมกัน นะครับนี่ สาธุ พระพุทธรูปสวยมากเลยนะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับวันนี้เราเดินทางมา เพื่อจะมาทำบุญ พร้อมกับคณะนายทหารเรือ และรวมไปถึงกัลยาณมิตรที่ติดตามมานะครับ ก็วันนี้ผมพามาเที่ยว บ้านปางไฮ ก็ ข้างบนก็เป็นองค์เจดีย์ นะครับ เดี๋ยวเราต้องถามคณะว่า จะขึ้นไป ไหวไหม <laughs> หรือว่าจะ อยู่บริเวณแถวนี้ นะครับ ยังมีคณะเดินทางมานะครับ นี่ ก็มีผู้คน ทยอยมานะครับนี่ ถือว่า เดี๋ยวจะทำบุญนะครับนี่ทำบุญกับทางวัด ใน ปิดทอง ลูกนิมิตนะครับนี่
ตรง
สาธุ
โบสถ์ก็ยังอยู่ข้างบนเหมือนเดิมด้วยฝั่ง
วัด ปางไฮ นะครับตำบลเทพเสด็จ
นี่ค่ะ
อำเภอดอยสะเก็ดนะครับขอเชิญร่วมทำบุญปิดทองฝัง ลูกนิมิตและยกยอดฉัตรพระธาตุนะครับ สาธุ ดีจัง
นี่ค่ะจุดให้แล้ว
จุดให้แล้วนะครับ ดีจัง นี่ นี่ครับ จุดธูปมาให้แล้วนะครับ ก็ ตั้งจิต อธิษฐาน ด้วยกันนะครับ
แล้วเราก็มาปิดทองอีก
ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันนิติโกกาลิโก
ทำบุญ
เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตเวทิตัพโพวิญญูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
แล้วก็
สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคละ
โชคดีหลวงพ่อเขายังไม่ได้ฝังไงได้
เอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชุลีกรณิโยนุตลังปุญญเขตังโลสาธุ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 
ปิดทองเลยอ่ะ
ขอให้ได้รับบุญกุศลด้วยกันนะครับ นะครับปิดทอง แล้วก็ ไหว้พระ นี่ นี่ครับ แกะให้หน่อยครับ
อืม ว่าถือให้พี่ต้องทำเองสิ
อ่า อ่าโอเคครับนี่
ทางทางไหนทางไหนส่องทางนี้
ส่องเห็นนะ ครับ ครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวอันนี้ตั้งได้เพราะเรามีขาตั้งมา แต่ขาตั้ง ที่ เราหานั้น ยังไม่เจอ
อันนี้เปิดอยู่ป่ะคะ
เปิดอยู่ครับ
หายังไม่เจอ
อ้าวแล้วทำไมเราได้แค่แปดอัน
เรา
ทางนู้นมาค่ะ
ตั้งแต่ทางโน้นมานะครับ
คุณยายแล้วทำไมเราได้แค่แปด ก็ไม่เป็นไรก็
เพิ่มเลย พอไหมคะ พี่พอไหม เพิ่มเลยค่ะ เพิ่ม
หยิบเพิ่มได้
แล้วเดี๋ยวมาแบ่งให้ให้ครบ
ใช่เพิ่มแล้วก็มาแบ่งให้ครบอีกคนละลูก
อ่านี่ค่ะพี่ผมแกะเลย
โอ้ยขนลุกสู้เลย ขนลุกสู้เลยครับ
ไม่ได้
ที่ฝั่งคุณยายครบครบเก้าหรือไม่ครบ
ไม่ครบก็ขาดอันหนึ่ง
ค่ะมันก็แปดแปด
ไม่รู้
สาธุ ขอให้พ่อสว่างพ่อสว่าง
เอ้ามีหมอหมวก คิดเลย
วัดแรกของปีเลยนะเนี่ยสามีไม่ยอมพาไป
ครูบาอาจารย์
บ่นบ่นบ่น
ครูบาอาจารย์
ปีนึงเขาจะมีฤทธิ์
บ่นบ่นบ่นอย่าบ่นไปบ่นเพิ่งมกรา
ก็เดี๋ยว
ครูบา
เพราะว่าปะให้ติดท้องยัง
อย่างที่มา
วิชา วงศาคณาญาติ
ได้ค่ะ
สาธุ
เสี่ยงดวง
อีกอันหนึ่งก็พอ
และก็
อันที่เหลือก็ให้ที่ว่าอันหนึ่ง
เทวดารักษาตัวข้าพเจ้า
มันไม่ครบที่
ไม่เป็นไรวัดเพิ่ม
เนี่ยอยู่ที่ที่จุ่มมาถึง
เก้า เจ้ากรรมนายเวรที่มาถึงขอให้รับส่วนกุศลผลบุญ นะครับ แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ นึกถึงแล้วไม่นึกถึงขอให้รับส่วนกุศลผลบุญนี้ด้วย ความเป็น คนนะครับก็ขอบคุณเพื่อนกลุ่มทั้งคนพามา ทำบุญ ก็สิ่งที่เป็นประโยชน์ ในพุทธศาสนาสาธุ
เดี๋ยวว่า เดี๋ยววันที่อาจารย์เพชรอะ เดี๋ยววันเราฝังลูกนิมิตนี่ต้องมาอีกเหรอเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องฝังน่ะ
ทำบุญสิ
ใช่
ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไปทีละตอน
เออ อนาคต
เรามี ความสามารถจะขึ้นกันหรือเปล่าเนี่ยข้างบนเนี่ย
ขึ้นแค่นี้ขึ้นได้ขึ้นได้
แต่แค่นี้แค่นี้ แค่นี้
ได้ใช่ไหมครับ
เราขึ้นแค่นี้เราไม่ขึ้นขึ้นนู้น
ขึ้นแค่นี้ ใช่
อ๋อ
ได้ได้บันไดนี้ขึ้นได้อยู่
โอเค นะครับ ก็ได้ปิดทองฝังลูกนิมิต นะครับ
ของจังหวัดครบหรือเปล่า
เพื่อนตุ๋มนำพล นะครับ
ไม่ครบหรอก
ของ
ได้พด
ครบอ่ะ
อ๋อ
นะครับก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ น้องๆอนุยศแล้วก็หลายๆคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดปางไฮตำบลเทพสถิต
เนี่ย ถาม เรื่องเจ้าที่
และ
เขาจะขึ้น ตัดหนึ่งเดี๋ยวเขาว่าขึ้นได้ไหม
อำเภอดอยสะเก็ด
ชาวบ้าน
ขึ้นได้ไหม
นะครับ
เขาดูแล้วมัน
จังหวัด
บางครั้งมันเป็นดิน แต่ตอนนี้
อ๋อ
เชียงใหม่
ของวัด
น่าจะเสร็จ
นะครับ
ครบ
แล้วเพราะอันนี้คือต้นเก่า
นี่
อ๋อ
วันนี้มาแล้วก็
ครบพี่ตุ้ม
ยังไม่ครบหรอกโอเคจ้ะ
ถือว่า
สาธุ
มันจะวางข้างนอก
มาทำบุญด้วยกันนะครับ ก็อนุโมทนาบุญนะครับอุทิศบุญให้กับเทวดารักษาตัวข้าพเจ้าเจ้ากรรมนายเวรที่มาถึงนะครับ ก็ได้รับ ส่วนบุญส่วนกุศลนะครับจิตใจ มีความสุขผ่องใสนะครับสาธุสาธุสาธุ
ที่
นี่
ขาดแผ่นหนึ่ง
<laughs>
ขาแผ่ขาใช่ไหม
ไม่ครบแต่ว่าอีก ปิวหล่นไปติดไม่ติดเลยให้ครบ
อ่าโอเค
ได้ไม่
ไปขยับขยักได้
นั่นหรอก ค่อยไป
ค่อยๆไปกันนะครับ
พี่วาดไม่ขึ้นเหรอคะ
ขึ้น
แค่นี้
แค่นี้เอง
ขึ้นแค่นี้ได้
ได้
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายคนเลย เออ
อือฮึ
เก็บ เกี่ยว สั้นทำได้ร้อยอีก
อ่ะไม่ว่า
ใส่เท้าสิคะเจ็บเท้า
ไม่ต้อง
ไม่ได้บันไดนี่ไม่เป็นไรมันยังไม่เสร็จเดี๋ยว
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวทิ่ม เศษหินคม
ได้เอาแค่นี้เอง
ไม่พี่ตุ่มก็จะถอดรองเท้าบอกเศษกระเบื้องทั้งนั้นเลย
โอ้ไม่ได้ไม่ได้เขาจะทำ
นี่เศษกระเบื้อง
เขาจะทำอยู่จ้ะ ทำไม่เสร็จ ใช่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 
นี่เขาทำบันได สั้นดีมากเลย
นะ
ใช่ค่ะ
พี่จะขึ้นไปกราบข้างบนเลยนะ
อุ้ยยังไม่เสร็จ
ก็ขอไปได้นี่ โอ้โห ขออนุญาตขึ้นไปกราบเลยนะครับ ขออนุญาตขึ้นไปกราบเลยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ เพลิดเพลินเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นความอุตสาหะ ของนายช่างทั้งหลายเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้สวยงามนะครับ สะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย อาหุนายโย ทักขินายโยอัญชลีกนัง ลังปุญญาเกตัง โลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวะอะระ สัมพุทโธวิชชา จรณะสัมปันโนสุคโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัต เทวมนุสา ภะคะวะติสวากขา ธัมโมสันทิฏฐิโก กาลิโกเอหิปัสสิโก นิโกปัจจัตตังเว ทิฏปันโนวันโทสัง จุปฏิปันโนภะคะวะโต สังโฆ ภะคะวะโตภะคะวะโต สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะติทังจัตนัง อุคลังเอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโยปะหุน ทักขินายโย รีกรณิโย ปุญญาเกตัง โลกัสสา อิติปิโสภะคะวะ
ต้องได้บรรยากาศมันต้องได้ศิลปะ
สัมมาสัมพุทโธ ชาตินะ สุคโตโลกวิทู ปุริสธรรมสารถิสัต มนุสานังพุทโธ ติสวาหะโต ธัมโมสันทิฏฐิโก โกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วิญญูหิติสปฏิปันโน สาวกสังโฆ ปันโนภะคะวะโตสาวก ปฏิปันโน สาว ปฏิปันโนภะคะวะโต สังโฆยติสังจัตตาพุทธพุทธกะเยสัง สาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย นายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรัง เตตังโลกัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมา สัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูปโน วิทธรรมสารติสัต เทวมนุสสานังพุทโธ วาติสวากขาโต ธัมโมนันติ กาลิโกเอหิปัสสิโก ปัจจัตตังเวนะโภ ปิติสุปันโนโหตุ อุชุปฏิปันโน สาวกสังโฆยะ ปฏิปันโนภะคะวะโต สามีจิปฏิปันโน สาวกสังโฆ ตังจัตตา อานิยตปุตปุกลังเยส สาวกสังโฆ โยทักขินายโย คติกรณิโย ปุญญาเขตัง โลกัสสา สาธุสาธุ สาธุ ครับ เราก็ได้เดิน สวดมนต์ ภาวนาขอพร ครับเรียบร้อย ขอบคุณครับ นี่ วิถีชีวิตของชนบท เราก็มีศาสนา เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ทำให้เรา ได้มีโอกาส สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกันนะครับ นี่ ครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะกลับ ไป ข้างล่างเพื่อที่จะ ไปเลาะหา ที่ชม เป็นลำดับต่อไปนะครับ มีโอกาส ได้มาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เราก็มีโอกาสได้มา สวดมนต์ บูชาพระรัตนตรัยนะครับ นี่ก็เป็นความ ปิติของเรา เลาะไปได้บุญ ครับ โอเคครับจบตรงคลิปนี้นะครับ